จะใช้ลูกไปขายดีบ่
โดย
แล้วเพิ่นติดต่อหาเจ้าแบบใดนะ
เราขี่รถเข้ามาพี้เลย
ให้คนบ่
บ่ให้
บ่ให้
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ มักสลีบ่พี่น้องเอ้ยเด้ออีหล่ามักสลีเด้อ <laughs> เราบ่ปากนำพี่น้องเอ้ยบัดนี้หน้ามืดคืออยู่อีหล่าเอ้าขอโทษเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก็ต้อง กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าบ่ยาวเห็นในคลิป น้องโมพี่น้องเอ้ยคือว่า จะขายลูกไปซั่นป๊าบ่แม่นสิเลี้ยงลูกตุ้นเต้าบ่กุ้มหรอบ่พี่น้องเอ้ยมาถามความจริงพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ มาเบิ่งมาลองเบิ่งรถจักรนี่ก็ตอนนี้ก็รถจักรน้องโมแหละพี่น้องเอ้ยเราไปขายเครื่องขายของนี่ อุ้มลูกอุ้มเต้าไปแบบใส่ทางเอิกกันนะพี่น้องบ่ยาวเห็นนะเห็นน้องโมเพิ่นขี่ไปซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ รถมันติดได้บ่นี่เบิ่ง โอ้บาทเดียวอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เบรกได้บ่ยาวเลย
โอ้ โอ้ เออคักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะเออรถเราก็ติดง่ายๆไงพี่น้องเอ้ยเนาะ จับบาทเดียวก็ใส่รถอ่ะ บาทละบาทเด้อพี่น้องเออคักๆ
ของแท้ที่บ่า
ของแท้แท้หวะ
ของแท้
ของแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ของจริงของแท้
ของจริงของแท้ดิพี่น้องเอ้ย อ๋ออันนี้น้องเพิ่นก็หาสิมาแต่ขายมักสลีพี่น้องเนาะ สิขายแบบนี้บ่น้อง นี่บ่ เออเบิดแล้วพี่น้องตามเบิ่งนี่เบิดแล้วเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย เห็นนี่คือว่าสิเอาลูกไปขายเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุ้มว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นความจริงอยู่บ่พี่น้องเอ้ยปานนั้นบ่คนเฮาเนาะขายลูกขายเต้าได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มาเป็นคน เอ้า ไปถามน้องโมกันก่อนพี่น้องเอ้ยว่าแท้แท้บ่ นั่งอีหลีอยู่ มาแต่ขายมักสลีได้อน้องเพิ่นก็เนาะสบายดีละ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี
มาฝากเบิดนี่สบายดีนี่ลูก
<laughs> เออ เอามันห่มพี่น้องเอ้ยนั่งก่อนมาเลย บ่ยาวก็ใส่ไปทั่วเลยพี่น้องคนจับกล้องให้บ่ได้ซ้อเนาะ โดยอันน้องมาได้ใส่นะน้อง
มาแต่ขายหมากสาลี
มาได้ขายมักสลี
โดย
ขายเบิดบ่
หมด
เบิดเลย
โดย
ได้เท่าไหร่นะ
ถามเพิ่นพู้นแหละ
ได้กำไรคนละ60,000
กำไรหกละคนละ60,000
แม่น ยอดกำไรรวมเบิดน่ะ120,000
หุ้นกันบ่
แบบว่าทางสะพลนี่ไปซื้อมาแล้วให้น้องโมไปขาย แบบขายนำกันหั้นนะ
เจ้าเป็นคนลงทุนบ่หรือว่าแนวใด
กำไร แม่น
อ๋อ
แต่ว่ากำไรมาแล้วก็ปันกันกับน้องเพิ่น
อาๆๆได้กำไรเท่าใดแล้วก็มาปันกัน
แม่นมื้อนี้ก็เลยบ่ได้เอาหลายเพราะว่ามันเป็นมื้อวันอาทิตย์
อื
วันอาทิตย์ย้านแบบเพิ่นลงไปตลาดตะลีหลายเนาะผู้คนอยู่ในเรือนหั้นนะ
ม เดี๋ยวเฮ้ยพี่น้องเอ้ยพอดีทางน้องราตรีเพิ่นมาเนาะพี่น้องเอ้ย ทางน้องราตรีกับ ทางอ้ายบ่าวพามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีสิมาถามน้องเพิ่น เป็นความจริงบ่ ก็เป็นช่องบ่าวพามีบ่ที่ ว่าเจ้าสิเอาลูกไปขาย
บ่ ช่องบ่เท่
อ้าว บ่แม่นบ่
ช่องบ่เท่
เจ้าสิเอาลูกไปขายดีบ่เป็นจั่งใด
บ่ อันน่ะทางเอื้อยเราเขาอยู่ ในเมืองแหละ เขามาให้เราติดต่อหาคนให้
เอื้อยเจ้านี่เป็นไผนะเอื้อยเจ้าน่ะเอื้อยมา
เอื้อยรักเดะ
เอื้อยรักมาแต่ไส
เคยเฮ็ดเวียกนำกัน
เคยเฮ็ดเวียกนำกัน
โดย
แล้วเพิ่นติดต่อหาเจ้าแบบใดน่ะ
เลาขี่รถเข้ามาพี้เลย
เพิ่นเว้าแนวใดเพิ่นเว้าน่ะ
เพิ่นว่า อ้วนคันมีคนติดต่อให้แหน่เด้อ แต่เพิ่นยังบ่ทันได้เว้าราคาดอก เราก็ราคาเพิ่นจักสิเท่าใดเราก็ยังบ่รู้
อืมอัน แต่ละคนน่ะมีอายุอยู่บ่น้องประมาณเท่าใดอายุจักปี
30
ประมาณ30ปี
โดย
อันลูกเพิ่นเด้น้องลูกเพิ่นประมาณจักขวบ
7 เดือนยังอยู่ในท้อง
อ๋อยังบ่ทันได้คลอด
ยังบ่ทันได้คลอด แม่น
เป็นจั่งใดครอบครัวเพิ่นทุกข์ยากบ่คือว่าอยาก
ก็ เพิ่นก็พออยู่พอกินนี่แหละ
พออยู่พอกินคือสิบ่เอาลูกเป็นจั่งใดเนาะ
เราก็บ่รู้จักนำเพิ่น
เดี๋ยว
ย้าน
มีผัวบ่
ผัวหา ปะกันแล้ว
อ๋อ
คล้ายๆคือว่าเลี้ยงบ่กุ้มว่าซั่นซะเนาะ
อา
แม่เลี้ยงอยู่เพราะว่าเพิ่นมีลูกชายอีกผู้หนึ่งได้บ่าวยาว
โอ้อยู่ในท้องเนาะ เรือนชานเพิ่นก็มีบ่น้องหรือว่ามีบ่
มี
หลังใหญ่บ่
มื้อนี้เราไปเรือนเพิ่นมื้อนี้
หลังใหญ่บ่น้อง
ก็ ใหญ่ เติบ ประมาณส่ำเรือน น้องซีอุทัย
เรือนปัจจุบันทำเรือนไผนะ
เรือนน้องซีอุทัยเดะ
น้องอุทัยเรือนที่
เรือนน้องอุทัยที่ว่าหลังใหญ่ๆนี่บ่
ใจบุญเพิ่น
โดย
เรือนก่อนี่บ่
โดย
เพิ่นก็บ่แม่นคนทุกข์คนยากเลยเนาะ เออเพิ่นจะอันโทษเด้อน้องเพิ่นสติตั้งสติตังเด้อจ้ะ
ก็ดีอยู่
บ่ยากเลยพี่น้องเนาะตัวนี้เพราะเพิ่นว่าอันมาหาน้องหมูด้วยตัวเองเด้
โดย
<coughs> ถ้ามีเด็กน้อยนี่ บ่ง่ายๆนี่ถ้ามีคนอยากได้เด็กน้อย
โดย
ให้ น้องโมติดต่อให้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้ามีผู้ใดสนใจว่าซั่นเนาะ ป้าเจ้าบ่ว่าน้อง คน กล้าบ่สะพลเอาบ่
เอา
น้องอันน้องน้อยเจ้าน่ะ
บ่
ให้คนบ่
บ่ให้
บ่ให้
โดยให้บ่ได้เพิ่นเกิดมาแล้วก็เราก็ต้องเลี้ยง แต่บางทีเพิ่นอาจสิมีแบบเหตุผลอื่นก็มีบ่ยาวบางทีแบบว่าเรื่องขัดสนแบบว่า มีก็แบบเรือนพ่อเรือนแม่หรือว่าแบบเพิ่นเลี้ยงบ่ได้แบบหรือว่า ผิดเถียงกันกับผัวบ่อิหยังก็ เราก็ยังบ่รู้นำเพิ่นแต่ว่าที่มื้อนั้นเพิ่นมาก็มาหาน้องโมแท้เพราะว่าสาวฝนก็กำลังต้มบักสาลีอยู่มื้อนั้น
เจ้าก็อยู่บ่
แม่น เพิ่นก็มาเพิ่นก็หาคนมา พามาว่าซั่นซะ มาก็เลยถามน้องโมว่าเพิ่นมาหยัง
อ๋อ
แล้วพอดีจนเพิ่นเมือแหละสาวโมจั่งเว้าแล้วเพิ่นก็จดเบอร์ไว้หั้นนะ สาวฝนก็เลยโทรไปถามเพิ่นเทื่อหนึ่งแล้ว โทรไปถามเพิ่นว่าเจ้าสิเอาลูกให้อีหลีบ่แบบให้ มีผู้อยากอุปถัมภ์แล้วเจ้าสิให้อีหลีบ่เพิ่นก็ว่าให้เพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ถามแบบว่าเหตุผลหยังหั้นนะ
แต่เจ้าก็เห็นแล้วหน้าคนเพิ่นน่ะ
แม่น
อ๋อลูกยัง7 เดือนอยู่
โดยแล้วเพิ่นมีลูกชายอีกผู้หนึ่ง ลูกชายเพิ่นก็ ประมาณ น้อยกว่าน้องเอ็ดดี้หน่อยหนึ่งว่าซั่น
อื
ประมาณ3 ปี4 ปี
ม จ้ะพี่น้องเอ้ย แต่เจ้าจะบ่ได้กับเพิ่นบัดน่ะ
เราก็ยังบ่ทันได้เว้าหยัง มีแต่เราบอกว่ามีผู้ใหญ่สิเข้ามาหาเด้อ เราเข้าไปบอกเพิ่น
สิบัดนี้มีผู้ใหญ่มาหาอยู่บ่
ยังสาวหล้ายังบ่ทันได้ไป เรายังบ่ทันได้บอกเลา เพราะว่ามื้อนี้เราไปหาเรือนเพิ่นก่อนเดะ เราบ่รู้จักทางเรือนเพิ่นแหละเราไปเอาเบอร์นำอ้ายเรานะ แล้วก็
อือๆ
โทรเข้าไปหาเลาบัดนี้
บัดนี้น่ะมีหรือว่าผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยากได้นะมีติดต่อมาแล้วบ่
สงสัยแบบติดต่อมานำสาวหล้าบ่สาวหล้าบ่
เรายังบ่รู้เดะ
หรือว่าสาวหล้าสิเข้าไปเบิ่งบ่หรือว่าแนวใด
แม่นสาวหล้าสิเข้าไปเบิ่ง
อื
เข้าไปเบิ่งหรือว่าสิเข้าไปถามแบบนี้
ม ในกรณีพี่น้องเอ้ย กรณีคนอยากได้เล็กน้อยนี่ หลาย แทบสิหลายเลยพี่น้องติดต่อมาทางบ่าวยาวนี่เนาะ แต่ การสิรับเด็กน้อยอุปถัมภ์เด็กน้อยไปเลี้ยงคนคนหนึ่งมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเดะ เนาะ มันต้องแล่นเรื่องไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย จะพ่อแม่นี่ตัดใจได้คักแน่แล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันยังเฮาย้านมันเกิดปัญหาทีหลังเนาะ
โดย
มันยังเกิดปัญหาทีหลังถ้า ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเฮาเดินเรื่องเรียบร้อยแล้วนี่ เอาคืนบ่ได้แน่น้องเอ้ยบัดนี้
โดย
เอาคืนบ่ได้เด้ แล้วเฮาก็ต้องเบิ่งอีกว่าคนที่อุปถัมภ์ไปเลี้ยงนี่ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างบ่เนาะ แม่นอยากได้น้อยๆแท้บ่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่ง่ายเด้พี่น้องเอ้ย แต่หลายเนาะพี่น้องเอ้ยที่ติดต่อมาหาบ่าวยาวแบบว่าบ่าวยาวเอ้ยมีเด็กน้อยบ่ ข้อยนี่อยากได้เด็กน้อยไปเลี้ยงหลายหลายหลายคนพี่น้องเอ้ยที่ติดต่อหาบ่าวยาวนี่หลายถือว่าหลายเนาะ เพิ่นอยากได้เรียกลูกบุญธรรมนี่ คือของน้องโมได้สาวให้เพิ่นบ่ บ่ให้เนาะพี่น้องเอ้ย
น้องไอดีเด้ไปบ่
แล้วแหละใหญ่แบบนี้แหละ <laughs> เอ๊ะจ้อ
ไปบ่ไปอยู่นำบ่าวยาว
มาอยู่หรือเปล่าบ่ มานี่มานี่
ไปหาบ่าวยาวไปสบายดีเพิ่น
ส
สบายดีกล้อง
บายสบายดีหรือเปล่ามาที่มา เข้ามาพี่มา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามานี่นั่งลงนั่งลงสบายดีก่อนนั่งงามๆนั่งงามๆนั่งงามๆสบายดีสบายดีปะลุงเลย
สบายดี
ไผอันเป็นคน มัดอูนะ
แม่
แม่นี่บ่ซานี่ ฮะแม่เจ้าบ่มัดนี่
โดย
โอ้ยเห็นบ่ละว่าตกแอวเจ็บอยู่เลยนี่ มาเจ้าบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย บัดไหลแท้ทั้งสาวพลบ่ใส่กัดแกล้งคือหมู่เนาะ
แม่นวาง
อู ตัวนี้นี่สองเทื่อได้ได
กับดัก
มื้อนั้นแบบบ่ดีมื้อน่ะ
สงสัยแบบมีอาถรรพ์
มีอาถรรพ์ บ่แม่นอาถรรพ์ดอก กินหลาย น้ำหนักหลายขึ้นไปนั่งพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เกี่ยวกันดอก จะมาแต่ไสจะมาแต่ไส มาแต่เล่น มาแต่เล่นบ่ มาแต่เล่นบ่ มาแต่เล่นบ่
จะมาแต่ไส
โดย
จะมาได้เล่นบ่
โดย
จะมาได้เล่นไส มาอยู่ไสอยู่ไสมาแต่ไส
มาลิ
เล่นไสเล่นไส คือเสืองามแท้นี่เสือเพิ่นได้เลือกเอา
เป็นไผซื้อให้ไผซื้อให้
ซื้อให้บ่ดีบ่ ใส่เสื้อผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้พอดีอะใหญ่แต่แขนนะ ตัวน้อยเพิ่นนั่งได้ตัวหนึ่งแล้วก็เลยเนาะ กินแล้วข้าวมื้อนี้ได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังไม่ได้กิน
จัก ยังไม่ได้กินอยู่ เว้าเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสรุปพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วแบบนี้เนาะน้องหมูเนาะ
โดย
คือว่าเว้าง่ายๆ น้องหมูก็ยังการันตีบ่ทันได้
โดย
แต่ว่า เว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยมีคนรู้จักกับน้องโมเนาะเว้าให้เข้าใจง่ายๆมีคนรู้จักกับน้องโมแหละ คล้ายๆว่าน้องโมนี่มีกลุ่ม YouTube เนาะก็เว้าง่ายๆก็คือทางบ่าวยาวเนาะหลายคนที่เข้ามานี่รู้จัก กับทางบ่าวยาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยคล้ายๆว่าที่อยาก มาสอบถามน้องโมว่ามีผู้ใหญ่อยากได้เด็กน้อยบ่ไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ว่าง่ายเพิ่นบ่อยากได้เนาะเพิ่นเลี้ยงบ่กุ้ม ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็มีแต่ท่าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่อของพวกนี้เราก็ ออกสื่อได้บ่เต็มปากพี่น้องเอ้ย บางทีเจ้าของที่เพิ่นท้องอยู่น่ะเพิ่นอาจสิบ่อยากออกสื่ออยู่ก็ได้เนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความพอใจเพิ่น และการที่เอาเด็กน้อยให้นี่มันบ่แม่นว่าเรื่องง่ายๆเดะเนาะ มันบ่แม่นว่าสิออกมาปึ๊บอ้าวข้อยยื่นให้เจ้ามันก็บ่แม่นว่าซั้นเดะพี่น้องเอ้ย
ต้องได้เซ็นเนาะ
แม่น
ว่าต้องได้เซ็นทั้งสองฝ่ายว่าซั่นซะ
แม่น แม่นมันต้องได้เซ็นทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆชีวิตคนทั้งคนคนหนึ่งเดะ บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะน้องหมูกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
ยังหากะมา
หากันมา มักสลีน่ะไผเป็นคนไปรับนะเบิ่งให้แต่คนมานั่งพี่ก็ได้มาเราจับเองก็ได้
ตอน
สบายดีเด้อี
สบายด เนาะไผเป็นคนไปซื้อ
ก็คนเรียนซื่อ
เจ้าเป็นคนไปซื้อบ่
โดย
แต่บัดนี้น่ะให้น้องเพิ่นไปขายบ่
ขายคันซื้อมาน้อยก็ ให้สโมไปขายคันว่าซื้อมาหลายคือแบบมื้อวันจันทร์หรือว่าวันราชการอิหยังน่ะ ก็ซื้อมาหลายแบบซื้อมาสอบหนึ่งก็แบ่งครึ่ง ก็สะพนก็เลาะแถวบ้านนี้
แบ่งครึ่ง
สโมแม่นแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งเข้าบัตร500บ่
ประมาณ500
<laughs> มาได้ไสอีกอันนี้ รับบ่
บ่รับ
อุ้มแน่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 
จะเด็ดมัน
อุ้มแน่อุ้มแน่ เออ
เออ
นี
อ่อน่ซ้ำเนาะ อุ้มแฮงก็ได้เฮ้ยย้านหักเว้ย อะ
ไปหับมาแล้วก็มาต้ม ต้มแล้วก็ ให้สโมเพิ่นไปขายกันคือมื้อนี้เราซื้อมา20 กว่าโล 20 กว่าโลแล้วก็บ่าวพามีเพิ่นซื้อซอยมีผู้ใหญ่เพิ่น ซื้อซอยว่าซั่นซะ
อื
ซื้อซอย10 ถุงแล้วก็ซื้อไข่ลูกแหน่
ม
ก็เบาบางไปก็เลยน้องโมไปผู้เดียวมื้อนี้
อืม ให้ลูกก็ขายบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ
ไข่ลูกก็ขายหมากม่วงก็ขาย
โอ้ขายทุกอย่างตัวนี่
แม่นขาย
ไปเลาะขายไสล่ะน้องล่ะ
แถวในเมือง
แถวในเมือง
โดย
เออ
ทางสะโมแล้วเข้าทางในเมืองทางสะพลแหละไปทางบ้านเราแล้วก็ทางบ้านธาตุ ว่าสิเข้าฮอดโพนสิมก็บ่ฮอดจักเทื่อว่าซั้นซะบ้านใหญ่
เอาแยกกันไปบ่
แม่นแยกกันไป
อื
บางมื้อเราก็ไปขายอยู่โรงหมอ
ม บางมื้อก็ไปขายอยู่โรงหมอแขวงพู้นบ่
โดย
เข้าไปเลย
โดย
เออแม่นแล้วตอนเราไปหาหมอไปโรงหมอเนาะคนไปขาย
แม่น
พอได้อยู่เด้อน้องเนาะเราเข้าไปข้างในก็เนาะ
โดย
พอมีคนซื้ออยู่เพิ่น เพราะว่านั่งอยู่ซื่อก็มีแต่อยากแหละพี่น้องก็อยู่โรงหมอเนาะ
อืม
แม่น คันว่าเราขายเรานั่งขายอยู่ซื่อแต่เรานั่งขายอยู่ในหนทางก็ย้านบ่เบิดว่าซั้นซะ
อือๆ
เราต้องเลาะขายเลาะขายก็สิ้นเปลืองหลายอยู่เพราะว่าน้ำมันรถเนาะน้ำมันรถเราก็สองคัน คือรถสะพลนี่ก็ตอนไปซื้ออีก แล้วก็ตอนไปเลาะขาย
อือๆๆ
ก็กำไรเราก็เบิดนำน้ำมันรถแหน่คันสิว่าก็
อือ อืมน้ำมันเนาะ
แม่น คันว่าต้นทุนเราก็น้อยเราก็ได้เครื่องขายน้อย ถ้าต้นทุนเราหลายคือแบบบางสิ่งบางอย่างก็ขายง่ายอยู่แต่ราคามันแพงกำไรน้อยแบบนี้นะ
เออๆ แม่นๆ
คือหมากสาลีก็ยามถูกก็ถูกยามขึ้นก็ขึ้น
อา
คือช่วงบางหนึ่งนี่สอบหนึ่ง300,000ปลายแทบสิบ่ได้กำไรแต่ว่าก็ต้มได้กำไรพู้นละ20 30ก็เอา
อือๆๆ
พอได้เหมือดกันไปว่าซั้นซะ
อ
แบบเพิ่นเคืยกินหั้นนะ
ม
เราก็เฮ็ดไป
โดย
คันสิอยู่ซื่อซื่อก็บ่มีกินว่าซั้นซะทาง
เออแม่นแหล้วเนาะ
แม่นทางน้องโมก็คันสิว่าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้คันขายเครื่องแบบนี้พอไปได้อยู่
เออ
แบบนี้นะ ก็คันว่าสิเซาขายก็คิดเห็นทางน้องแหน่คันเราเซาขายบัด น้องก็บ่รู้จักแนวเฮ็ดว่าซั้นซะ
เออมันจักความเฮ็ดแหล้วคนเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็
บัดบ่เลี้ยงลูกอีก
แม่นลูกน้อยจักสิปะนำไผคันว่าสิไปซื้อเครื่องมาขายเองก็บ่มีเวลา
อาๆ อาบัดเอาไปนำบ่นี่
นำไปนะ
เอาไปนำ
อุ้มไปเลย
โดยใส่ผ้าเจีย
ป๊าดโต
มื้อนี้ฮะเกือบอุบัติเหตุมื้อนี้ฮะ
เป็นจั่งใดน้องล่ะ
เอ้าเราขี่รถมาดีเพราะว่ามีรถใหญ่ตัดหน้าเรา
อืม
ดีแต่เราคัดเลขทัน
อยู่ไสน่ะอยู่ไสน่ะ
เด้อยู่บนตัวหน้าปั๊มน้ำมันเด้
ปั๊มน้ำมันทางออกนี่บ่
ปตท.
ปั๊มน้ำมันปตท.นี่
อ๋อกินนี่บ่คือตอนใด
วางเรามานี่แหละ
เป็นจั่งใดอันจึงคือว่ารถ มันเป็นแบบพาตำได้
เอ้าอันน่ะเขาบ่เห็นเราบ่ แล้วเราเขาน่ะขี่รถความไปขี่รถความไปแล้วเราน่ะขี่รถมา
เขาตัดหน้าเลย
เราน่ะ จนสิฮอดรถแหละเราคัดเลขบัดนี้ คัดเลขก็บ่ทัน
เจ้าข้ามรถบ่เจ้าข้ามทางบ่คือบ่ได้ข้าม
เราบ่ได้ข้ามเราขี่ชื่อมาเลย
รถใหญ่ข้ามทาง
รถใหญ่น่ะข้ามทาง
โดย
อ๋อ
และเราน่ะ ขี่เอี้ยวมาทางหลังนี่
เกือบว่าซั้นรถแฮ่งบ่มีเบรกซ้ำเนาะ
สมมุติว่าเขาสิข้ามทางปึ๊บ เขาตัดหน้าเพิ่นเขาตัดหน้าเจ้าประมาณนี้บ่
โดย
เจ้าน่ะเกี่ยวข้างหลังเลย
โดยเขามีรถมาทาง
ทางหน้าน่ะเจ้าเซ็ตเลยเซ็ตหมวกกง่องเลย
โดย เสร็จเลย
อา
ดีแต่ว่าเราตั้งสติทันแล้วก็เราก็ปวดเบิดขานี่เราคัดเลขอะ
อ๋อ มันบ่ได้มีเบรกเลยบ่น้อง
บ่
มันใส่บ่ได้บ่
บ่มีเบรก
หรือว่าตั้งบ่อยากใส่
มันบ่มีกาบเบรกแล้วก็คันว่าเปลี่ยนมัน
มันหึงแล้วเนาะ
แม่น
มัน
เพราะว่าซื้อก็ซื้อรถเก่าเพิ่นอันนี้ก็
มันไปแล้วตีนมันไปตีนมันไปก็ดีแล้วเนาะตีนหมุนน่ะ
แม่น <chuckles>
แต่ติดบาทละบาทอยู่เด้อคักอยู่แล้วเนาะ
ก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่คันสิว่าก็ไค
เออ รถมันบ่เป็นตาเอาไปเข้าในเมืองยามนะนี่พี่น้องเอ้ยตามมักนี่ผิดกฎหมายแน่น้องเอ้ย
อืม
คำเอาความจริงนี่จะเอาเข้าไปในเมืองเลย
แม่นตาเลี้ยวก็บ่มีเนาะ
แม่น
แว่นก็บ่มี
คำตามหลักนี่ผิดกฎหมายเด้
อืม
เอาตามเว้าความจริงนี่
แม่น
มันบ่แม่นรถ อันแบบนี้บ่สมควรเข้าไปครับจะเฮ็ดได้ถ้าเราหลีกเลี่ยงบ่ได้
แม่น เราก็เลาะขายตามบ้านคนก็ได้อยู่เราบ่จำเป็นแบบว่าเด้งๆไปตามหนทางหลวงว่าซั้นซะ
แม่น
คอยเลาะขายไปได้อยู่
แม่นแม่น เพราะว่าบ่แตกต่างกับรถไถแล่นในอันดินทางยาง
โดย
ผิดคือกันเดะรถไถแล่นทางยางก็บ่ได้
แม่น
ผิด
ก็คือมันก็มีความเสี่ยงเนาะบางทีก็
แม่นมันความปลอดภัยของเพิ่นบ่ติเพิ่นใดเป็นหยังมาแล้ว
แม่น
เฮ็ดมันแก้ไขบ่ได้
คือรถเรานี่ก็เราก็เว้าบ่ได้เรื่องอุบัติเหตุเนาะเราบ่ตำเพิ่นเพิ่นก็มาตำเราคันสิว่าเพิ่นบ่ตัดหน้าเราเราก็ตัดหน้าเพิ่นคันสิว่าจั่งซี้
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น อ้ายพี่น้องเอ้ยสิว่าแนวใดเนาะเอ้ามีแต่ว่าสู้ๆพี่น้องเอ้ยเด้อทางน้องโมแล้วก็
โดย
โดย
ทางผู้เป็นเอื้อยทางสาวฝนเนาะ
โดยเพิ่นก็ว่าอยากไปเปลี่ยนเบรกก็คันสิเก็บก็จกพู้นก็วิดพี้บัดยามบ่มีผัดพอได้จกกินก็คันสิใช้เบรกก็จักมันสิเท่าใดก็ยังบ่ทันได้ไปถามเพิ่นอยู่
อื ม 30ปลายพันหนึ่งเบรกนะ ถ้า
ได้บ่บ่ยาว
ไล่ๆถ้าเบรกได้อยู่30ปลาย
กาบเบรก
แม่น
กาบเบรกแล้วก็ใช้สายใหม่ เพราะว่ามันยานแรงแล้วเดะ
มันไปเบิดเนาะสายเบรกสายบากก็บ่มีเนาะอาจสิกลัวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น เท่าแต่กาบเบรกทางสะพลซื้อมื้อละก็55,000แล้วเดะ
บ่
ไปซื้อมาใส่เอง
เออจักได้เราก็ลืมเลย ย้านมันขึ้นน่ะมั้งเนาะตอนนั้น30ปลายตอนน่ะย้านมันขึ้นนะ
แม่นหรือว่าคนละรุ่นบ่ยาว
จังหวะ
อันนี้หาเว็บจีน
รุ่นเจ้าคือสิแพงแท้ <laughs>
แม่น
อันนี้เว็บจีนอันนี้ค่ะ
เออ
ซื้อ55,000กาบเบรก กาบเบรกซื้อมาใส่เอง
อืม
รถจับเว็บไทยรถเฮาเว็บจีน
ก็
โดยบ่มันบ่เกี่ยวน้องอันผ้าเบรกมันบ่เกี่ยว
อืม
ใช้ได้เบิดอันใดก็ได้
ไป อย่าอม
แม่นก็คือลีนแต่กี้น่ะเนาะลีนก็แต่กี้ก็มีแต่50เดี๋ยวนี้น่ะ75
อืม แม่นแม่นมันขึ้นแรงนะ
75 80ได้
แม่นๆ เอามีแต่ว่าสรุปแล้วเนาะ มีคนติดต่อพี่น้องเอ้ยมีคนติดต่อทางน้องโมเนาะน้องโมเนาะ
โดย
ว่า ถ้ามีคนเล็กๆน้อยๆบ่ประมาณนี้ให้น้องโมเป็นสะพานให้นะว่าง่ายๆเนาะ
แม่น
อืม
หลายคนก็เข้าใจผิด
คิดว่าน้องโมสิขายลูก
แม่น
โดย
ว่าน้องโมสิขายลูกว่าอุ๊ยว่าขนาดนั้นเลยบ่ไผก็ว่าแบบความจริงก็บ่แม่น
เรากลายเป็นคนบ่ดีเลย
แม่น ทางแม่เพิ่นมื้อวานนี่ก็มา มาก็เนาะเพิ่นก็อยากร้ายแหล้วเนาะทางแม่เพิ่นก็มาถามว่าเอ้าป้ามาหยังวะทางนี้ก็
อืมๆ
มาแล้วว่าได้ยินข่าวว่ะ ข่าวหยังทางนี้ก็ว่า
อาๆ
มาถามน้องโมบ่ว่า อันสิเอาให้คนบ่ลูกอิหยังนี่นะเพิ่นว่าแบบเห็นในคลิปอิหยังหั้นนะ
อาๆๆ อา
นี่ว่าไผเว้าวะ บ่แม่นนะว่ามีผู้อื่นผู้อื่นว่าบ่แม่นสะโมว่ะเลาก็บ่เชื่อเดะทีแรกก็บ่เชื่อ
อาๆ อา
แต่ว่า จะเบิ่งคลิปจบอยู่บ่อิหยังหั้นนะบ่แม่นสะโม
อาๆ
เป็นคนอื่นพู้น
อา
แต่เพิ่นก็ยังบ่อยากเชื่อแหมเพิ่นว่าคันเอาให้คนนี่ระวังโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
เฮา อาๆๆ
ก็เลยว่าบ่แม่นว่ะเลี้ยงมาขนาดนี้ก็คือสิบ่ให้ดอกคันว่าเราเลี้ยงบ่ได้แต่ทีแรกก็คือสิให้เพิ่นแต่ทีแรกเนาะ
เออๆๆ
อันนี้ก็เราเลี้ยงมาจนใหญ่แล้วว่าซี้ซะ
อา โดยๆเอ้าพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันเนาะเข้าใจผิดกันได้พี่น้อง
โดย
สรุปแล้วน้องโมเพิ่นบ่ได้ขายลูกขายเต้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอาดีเอาเงินน่ะ
เป็นไข้เมื่อคืนนี่ก็ไข้
ขนมบ่
จ้า
ยังบ่ได้ให้อยู่ ซื้อนมกินไป แล้วว่าบ่มีขนมมาให้ซื้อเอา ซื้อใส่บัดนี้
ไปโรงเรียนเด้อมื้ออื่น
อ้ายเข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่นะ
โดยเข้าโรงเรียน
อ๋อ เข้าโรงเรียนเรียนได้อะเนาะ
เพิ่นว่าโอ๊ยแม่เอ้ยเราบ่อยากไปเดะกระเป๋าเราก็ขาดแล้วว่ะ
กระเป๋าขาด
แม่กระเป๋าก็ขาดเจ้าก็ตัดผมเราว่าถ้าผมเรายาวยาวพู้นเดะเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อคืนก็ไข้
ส่องหารถบ่ยาว
โดย
บ่ยาวส่องหารถเจ้า
ลุกดีๆลูก
ฮะ
เจ้าขี่รถหยังมา
อ้ายย่างมา
เอ้า
บ่ยาวแล้วย่าง <laughs>
เอาไงให้เบิดโตเลยนี่เอา มีแต่เงินหล่อนเนาะ
ทุ่มเบิดโต
เอาโดย
โดยขอบใจ
ทุ่มเบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยเอา
ขอบใจ
เอา เอา
ขอบใจ
โอ้ได้หลายอีหลีเนาะไอ้เดี้ย คนเบิดทุกถุง
เอ้า
เอา
500ไปแตกเอา ไปแตกเอานี่
แฮ่งมักแหละ
งามแท้บัดนี้
เอาไอ้ติ500นี่ได้ 300,000
ให้ครูเพิ่นบ่ พี่น้องเอาโอเคเด้อเด้อบัดนี้เด้อถาม
โดย
เพื่อ บ่ให้ FC เพิ่นเข้าใจผิดเนาะเดี๋ยว
โดยหลายคนก็เข้าใจผิดแหละ
แตกตื่นไปทั่วที่ไปแลนพี่น้องเอ้ยเนาะน้องหมูเพิ่นบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่สู้ๆแล้วน้องหมูเด้อน้องจังไดก็เนาะสู้เพื่อลูกเพื่อเต้าเฮานี่แหละโอเคสบายดีก่อนเด้อเด้อสบายดี
โดย โดยสบายดี
เด้องามแท้บัดนี้เฮ้ย งามแท้ปากแดงอ่องต้องอยู่เนาะ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เฮาเข้าใจกันผิดซื่อๆเนาะพอดีถ้าว่าทางน้องเพิ่นก็โอเคบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยคือมีทางผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมา หมายความว่าน้องหมูเพิ่นนี่ รู้จักกับคนที่อยากได้เด็กน้อยบ่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเอาไปก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อ